ว้าว เอ๊ะ
ไมโครทีม
สวัสดีค่ะก็พบกันอีกครั้งนะคะกับ MicroTeam Channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับใครบ้างคะเนี่ย
ครับผมเจ้าเดิมนะ Imagine เนี่ย แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยแก๊งเดิม
อ่า ขอขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ใช่ครับมีแขกรับเชิญนะ สวัสดีครับ
คนเดิมเนี่ยสวัสดีครับ
อ่า
วันนี้เราก็อยู่ใน map อะไรนะ World in the Jar ใช่ไหม
ค่ะ
เวอร์อินเดจาจาคือคุณเต้
เป็น จะเป็น จาแปลว่าขวดนะ
จาไม่ใช่จาพนมมะ
อืม
อ้าวเหรอเออใช่จาพนมเนี่ย
<laughs>
เออจาพนมเบอร์อินจาพนม
ขอขวดของเรา
โอเคในอันนี้ map ของคุณจานะฮะ
อ่า
โอเคนะภารกิจมีอะไรบ้างนะคุณกัส
คุณจาจาพนมเป็นคนสร้างฮะ
คุณกัสนะภารกิจ
ภารกิจฮะก็คร่าวๆนะครับก็มีสร้างบ้านครับสร้างเครื่องผลิตหิน
ครับ
อืม
แล้วก็สร้างแก้ว ขึ้นมาอีก ทำเมลอนฟาร์มทำฟาร์มไอ้ทำฟาร์มฟักทองแล้วก็ทำฟาร์มอ้อยเก็บฟาร์มครับ
อ่า
อ๋อครับ
แล้วก็ทำฟาร์มเห็ดแดงครับ
อ่า
อืมโอ
<laughs>
คาพาเบส
เคผม ผมได้บ้านผมแล้วฮะ
อืม
นี่บ้านของผมนะ
บ้านคุณเต้
โอเคนะบ้านผมเสร็จแล้ว
โอเคโอเค ดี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 
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวตาย
โดนลุมโดนลุม
โอ้โหโหดร้ายอะ ไปละ พอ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 อย่าอย่า อย่า
เฮ้ยใกล้ตายแล้วตบเลยตบเลย
ผมผมขอเถอะครับโอ้ โหดร้ายอะ
จบเลยอ่
เปิดคนแรกเลยครับ
โอ้โห
ะ
ไม่ผมผมได้ยินเสียงแมงมุมมาคุณเต้เราขุดไปไหม
เสียตายคนแรก
เออเออ
โอเคนะเดี๋ยวเราแบ่งแบ่งทีมกันไปนะฮะ
นี่ฮะทำอันที่ง่ายที่สุดครับทำ
ทีม
furnace ครับ
ใช
แล้วใครจะไปตรงนู้น่นะฮะเพราะตรงนี้เดี๋ยว
อันนี้ฮะ คุณต้องมี cobblestone ก่อนสิฮะถึงจะไปได้
มันก็ขุดดินเนี่ย
ทำที่ขุดก่อนนะ
พ่อไอ้หัว
ทำที่ขุดก่อน
ทำที่ขุดเออที่ขุดไม้
เฮ้ย ทำที่ขุดไม้
ขอไม้หน่อยสิ
พอปะ
อืมโดนอย่างไวเลย เนี่ยต้นนี้ก็ต้องปลูกเลยนะมันมีภารกิจที่นิปปอนเอาไปอะ
อ่า
อ่ะงั้นเอางั้นตีได้ต้นก่อนนะ
นี่ไงปลูกแล้วอ่ะ
อ่ะปลูกแล้วเนี่ยได้มาสองต้นเนี่ยอ่ะปลูกสอง
เออ
ปลูกเลยปลูกต่อ
ต้นเลย
เนี่ยเออนั่นแหละดีมาก
มันจะโตยังอ่ะ
เดี๋ยวมันก็โต
โอ้ยตกผิดขอโทษกัน
โอ้ย
อุ้ยลืมชื่อว่าชื่อนิปปอน
ก็
นิพอน
ยิปพร
อุ้ยมือลื่น
เราต้องเรียกว่านิพอน
เออลื่นลื่น
ยิปพร
ลื่นเหมือนกันนะ
นิพอนนิพอน
ใคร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 เรียกอุ้ย
เนี่ย
โอ้ย
มือลื่นอีกแล้ว
เนี่ยโต๊ะคาวางโต๊ะคาให้ฮะ
ใครตกเดี๋ยวโดน
วางโต๊ะคาให้แล้ว
<laughs>
ทำที่ขุดไม้ก่อน ทำมิเตอร์ไม้ แล้วก็ทำขวาน่ไม้
ใช
ขอนะขออุปกรณ์บ้างครับ
เอ้ยเอา
ผม
อ่ะคุณเต้ผมให้ขวานเลยนะ
มือทุบหินได้ปะ
ผมอยากได้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรครับ
ไอ้ที่ขุดดินมันเรียกว่าอะไรจอบเออ
จอบ
ใช่ครับผมอยากได้จอบนะตอนนี้
เจ
อื้อหือใช้มือขุดหินเลยเหรอ
ง ถ้าใช้มือขูดหินเป็นไรปะ มันจะได้หินปะ
กว่ามันจะแตกอะ
ได้หินแต่มันแตกงาน
เอาเมื่อกี้แตกแล้วใครโดของเขาไปอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าใช้มือขุด
ไม่รู้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ เอ้า
อุ้ยมือล่างนะคุณเต้ไอ้เนี่ยเต้มัน spawner อยู่ข้างล่างเนี่ยไอ้กิ่งตะไคร่ใช่ป่ะ
อ้าวปลานี่หินตะไคร่อืม
โอ้ยยังไม่มีอาวุธเลยจะไปสู้อะไร
เออไหน
เนี่ย
กับมันน่ะ
ลองขุด อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
ลงมา
ไปแล้วไป
ลงลง
ไม่
ก่อน
ไปไหน
เอา
แล้ว
บล็อกเอา
ไปก่อนแล้ว
นี่นี่นี่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อยากได้ไม้ใครมีไม้ขอมั่งครับ
เนี่ยตีมันถาม
ขอไม้สัก
ตีเลยตีได้ตีได้อ้าว
รูอุ้ยอุ้ย
ลงกันได้ปะ
ลงไปสิ
เดี๋ยวช่วยลงให้ไหม
ลงไปสินิปปอนลงไปสิ
ลงไปสิเนี่ย
ลงไปสิ
<laughs> อะไรอยู่ข้างบน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวทำทางขึ้น
ตายแล้วนะโอ้โหกัด
โอเคฮะเคลียร์เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วหรือเปล่า
ให้ ไอ้
ลงไป
หมดแล้ว
ไม่หมดไม่หมดอาวุธพัง อาวุธพังพังก่อนน่ะ
ผมนี่ขูดแถวนี้ก่อนนะ
เนี่ยลงไปเลยเนี่ยส่งให้
ไอ้ยา ใครตอบเขาลูกมาเนี่ย
อ้าวโทษที
จะตายแล้วโอ้ยขึ้นไม่ได้
ใครก็ได้บริจาคไม้หน่อยฮะอยากได้มามากเลย
เออ อุ้ยนี่ได้ได้เมลอนได้ได้ของเพียบเลยเนี่ยมีของ
ลงไปแล้วขึ้นได้ไหม
เก็บของในกล่องโดของโดของ
โอ้ยใครตบเขาไอ้
นี่เราต้องไอ้นี่ด้วยนะ
โดของโดของ
ไอ้เรียกว่าอะไรนะ เอาไว้เนี่ยเราต้อง
ตีกล่องเนี่ย
ฮาราคิรี
ฟาร์มฟาร์มไอ้นี่ด้วย
เนี่ยคุณเต้ผมได้ผมได้
ตีกล่องตีกล่องเอากล่องเก็บไว้ใช้
melon seed มาสามอันครับเอ๊ะสองอันอะมีดูไข่โดไปอันหนึ่ง
มันมืดอ่ะ
ฮะ
อ่ะ
เย่
จะไม่มีท็อตกันเลยนะ
ขอตัวขอตัว
นะขุดปักหัวทอรัสเลยฮะ
หุย
ขุดต่อมี
เป็นอนุสรณ์
เต งใกล้ตายเขาอะ
อืมเฮ้ยมีคนใกล้ตายครับ
เฮ้ยยังอย่าอย่ามั่วอย่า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 
<laughs> โอเคโลกนี้สว่าง
อ่าได้ขอละ
ที่ขุดที่ขุดขอที่ขุดหน่อย มันมีเพชรอ่ะ
หุย
โอ้มืดแล้วอ่ะ
คำ
ยูจ้าขอที่ขุดหน่อยครับ
ใครใครก็ได้ทำอันนี้เลยดิ
มืดกับพริบมันมองไม่เห็นนะฮะ
เออ ทำกล่องคราฟหน่อยสิ
ก็ของเหล็กเออไม่มีของเหล็กอ่ะมันมีเหล็กอยู่ครับเนี่ย
อืม
ขอที่ขุดหน่อยครับ
อืม แต่รู้ตรงนู้นสว่างมากเลย
นิปปอน ขอที่ขุดครับ
เอาหินทุบหินจะได้หินปะ
นิปปอน
มีแต่ที่
นิปปอนขอ
เมื่อไหร่ตอนนั้นมี
หินเนี่ย
เอามาเอามานะจะขุด
เห็น
ไม่ได้อ่ะอืม
เหล็กก่อน
ที่เราอินดี้นะเราไปตรงนู้นกัน
โอ้ยอย่าตบข้าพเจ้า
หลบในเกต
เราไปกับน้องเบียร์น้องเบียร์ทำอะไรครับ
เอ๊ะเก็บหิน
เห็นคุณ
ขุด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 
คุณตายมาตั้งนาน
เฮ้ยจะบังทำไม
โดหินโดหินหุยเพชร
โอ้เพชร
เจอเพชร
ขุดไม่ได้เพชรอะต้องใช้ที่
อย่าใช้มือขุดนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขุดเหล็ก
อย่าใช้มือขุดนะ
ขุด
เกตจะบังสิก็จะขุดเหล็กจะบังสิจะขุดเหล็ก
ใช้ที่ขุด เอา
มีกูทำ
ไอ้กิ๊ดจะบังกันทำไม
โอ้โหข้างล่างนี่
ทำอะไรกัน
อย่าคึกคืนกันลองไปดูเย้
โอ้ยอย่าตบสิจะตายแล้ว
เฮ้ยมีคนจะตาย
เอ้ยพูดเล่น
เฮ้ยมีคนจะตายมีคนจะตาย
พูดเล่น
มันจะตาย
เดี๋ยวอย่าตาย นี่ก่อนนี่ก่อนอ้าย
มาอีกทีเดียวสกิดเลย
เพชรซี
โอ้
เรียบร้อยนะ
ทำร้ายกัน
โด
เย่ คนของพี่เก๋หมดเลย
อันนี้หัวใครอ่ะ
อุ้ย ของหาย
อืมขอบหัว
ใช่ครับตายของหายหมดเลยนะครับ
โดนขโมยของหมดเลยอ่ะขี้โกง
กด เอฟ ห้า
อืมผมอยากได้อุปกรณ์ผมขอทอสสักอันได้ไหมฮะ
ฮะ
อุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบขุดกระจกละเมื่อกี้
ตาแมงมุมอื้อหือ
มานะ
เอามือทุบเลยนะ
อย่านะอย่าให้เรามีอาวุธนะ
มีหินโอ้ยเจ็บ
เราจะไปล้างแค้น
ก็เกลียนเลย
หัวใครวะ
ทางนี้ก็ได้ดู
อ่ะอันหนึ่งได้นั่นแล้วละขอโต๊ะคราฟเนี่ย
เก
ก็ตีนเลย
เย่เอ้ยพี่ขอหินหน่อยดิพี่อยาก
โต๊ะคราฟ
ไม่หยุดแหละ
ทำอาวุธน่ะ
ใช่
ผมรอเลยนะ
อาพี่เกต
ไหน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 
นี่ขอที่คุณหน่อยอ่ะนิปอน
ไอ้อย่าอย่าบัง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 ใช่ไหม
อยู่นี่พี่เกต
ขอขอที่คุณหน่อยขอที่คุณหน่อย
เฮ้ยมีคนใกล้ตายแล้ว
นี่นี่ครับ
มั่ว
เอาไป
มี
มั่ว
แล้ว
คนใกล้ตายแล้ว
มั่วมั่วขอ
เฮ้ยพี่หง
ยอมไปไม่
มั่วเลย
เว้ยพี่หงใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ได้
โอ้ยผมไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย
เหลือหนึ่งใครเหลือหนึ่งเนี่ย
โอ้โห
มีคนเหลือหนึ่ง
โอ้ย
ขี้โกงอ่ะมี
ทำร้ายตากล้อง
วิ่งมาสะกิดทีเดียว
อาวุธน่ะ
พวกคุณนี่โหดร้ายจังเลยครับ
เดี๋ยวผมขอทรายผมคืนด้วยฮะขุดมานานมาก
เออ เออ
คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด
นี่เขาตายไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้นี่ไอ้ทรายแหม
เอาทรายมาทำอะไร
โอเคครับผมได้ที่ขุดที่ขุดเหล็กแล้วเดี๋ยวผมขุดเพชรให้ทุกคนครับ
ผมขอผมขอทรายคืนด้วยครับผมจะไปอีกที่หนึ่งละ
ทุกคนเลยเหรอมันมันพอทุกคนด้วยอะ
โอ้ทุกคนนะมีเพชรอันหนึ่งนะผมจะขุดให้ทุกคนนะอ้าวยูจัง
คนให้ทุกคน
ทำไมมุกไหล
เอาเพชรมา เอาเพชรมายูจัง
คนชิงเพชร
ผมขอ ขอ
อุ้ย
ยูจังปล้นเพชรเขา
เหมือนกัน
ระวังร่วงกระจกนะเนี่ยมีกระจกด้วย
มีคนจะตายแล้วอ่ะ
ขอทรายหน่อยไอ้ขอหินขอดินหน่อยครับ
ขอหินหน่อย
อ้าวมีเหรอ
เออหินเนี่ยเอามาหมดเลย
ไดมอนด์ ย้ายมอนเอ้ยอ้าวยูจังโยนทิ้งทำไม
ถ้าขุดกระจก
ไม้
ครับโอเค
ลงไปนี่เป็นอะไรไหมเนี่ย
ก็ตกดีครับ
ฮะ ไม่เป็นไรจะได้บินไง
ง่ายๆเลยก็ตก
ผมอยากได้ไม้อะขอไม้หน่อย
สู่ความอ้างว้างอันไกลโพ้น
ไม้ไม่มีเลยอ่ะ
ขุดไปนี่ของหมดเลย
ไม้ไม่โตไม่โตอ่ะข้างบนอ่ะ
ผมนี่ คุณเต้คุณเต้ผมรู้คุณเต้ชอบสิ่งสิ่งนี้ครับผมให้คุณ
ทำ
อ๋ออย่าตีสิ
เต้ครับ
ไหนครับ
ผมให้ผมให้ทองคุณเต้ครับ
เบียร์
ไม่หรอก
คุณเต้ชอบคุณทอง
ผมอยากได้ไม้ฮะตอนนี้
เอาไปวางแล้วขุดดิ
ไม่มีไม้นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
นี่คุณเต้ผมมีไม้อยู่สามอันครับมีไม้แปรรูป
ทำ
มามามาขอหน่อย
สามอัน
เล็ก
อยากได้หินน่ะ
เย่ เนี่ยมีอุปกรณ์เดี๋ยวเขาละ
ของพี่เก หมดแล้วมีคนไปเก็บเอาไปเก็บหมดแล้วมั้ง
ตอนนี้ทรัพยากรมีอย่างจำกัดนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
สมัยกัน
ตามว่าจำนวนคนฉันคนใช้
กับจ้างมาตรงนี้หน่อยดิ
ทำไมครับ
นี่มีเพชรอีก
อ๋อมีคนได้นะเพชร
ครับผม
diamond diamond
ย้ายมอน
ทางไหนมา
ยามอง
diamond
ย้ายมอน
แล้วแล้วทางขึ้นไปไหนอะเนี่ย
ยามอง
เออเออ
ทางขึ้นหายอ๋อนี่ไง
อย่าขุดกระจกยิง
เอา
ใครอย่าทุก
เลยเนี่ย
อันนี้ปะ
กระจกนะมีร่วง
ไม่
<laughs> อยากจะทุบกระจกจริงเลย
อ่ะ
ย้ายมอน
ไปไม่ได้
อุ้ยมีหัวเยอะว่ะหัวเราเอง
เอาสโตน
ไม่เอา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 คำเอาเรียกสโตนเอา
เปล่าวะเนี่ย เอาหัวแมงมุม
อืม หาเพชร
เนี่ย ขอ
เอ
รู้สึกดินนี่เป็นของมีค่า
เอ้ย เอ้ยแป๊บนึงนะทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เอ๊ะ
อ๋อ
มันไม่มีทางขึ้นนะ
เออโอ้โห
อ๋อนี่ไงข้างบน
ใครปิดทางขึ้นนะปิดทำไม
พระเจ้า
ครับ
มาตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับ
เออปิดทางขึ้นทำไมเนี่ย
ไม่ให้ขึ้น
ว่าแต่ยูจังครับพรุ่งนี้เป็นเป็นวันอะไรครับ
ฮะ
ตรงนี้เหรอวัน
วันเสาร์
วันเสาร์
วัน
เฮ้ยวันศุกร์
วันเสาร์อะ ไอ้พรุ่งนี้วันศุกร์ไม่ใช่หรอ
<laughs> วันเสาร์
ก็วันพ่อไง
<laughs>
หนึ่งวัน
เออหลงวันหลงคืนกันแล้ว
นี่
ลาพิษขุดลาพิษก่อนเอาไว้ enchant
โอ้ย
นี่ ฮะ
เราต้องใช้อย่างประหยัดนะ
นี่มันมีจุดเกิดไม่ได้
เฮ้ยไม่ไม่ใช่เวอร์ชันใหม่นี่รู้สึก
นี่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 
อุ้ย emerald emerald
เออ นี่ขึ้นทางนี้ก็ได้เดี๋ยว
เออก็บอกให้ขุดตรงนั้นไง
โอ้โหไม้นี่มีน้อยน้อย
อ๋อติด
มันน่าทำที่ขุด emerald ได้นะ
ได้
อือหือ
รู้สึกเหมือนแบบ emerald มันไม่มีค่าเลยอะ
นั่นสิ ตอนนี้เดี๋ยว ผมหนีไป
ทำไมทำไม
ไปอีกอันหนึ่งดีกว่า
นะ
แบ่งหน้าที่เลยอะ
อ่า
ก็วนโหลงเลย
ผมผมผมขอรับหน้าที่ขุดแร่กันนะผมชอบขุดขุดแร่โดยเฉพาะ
หิว
ตอนนี้ว่าขุดทองนะ
ขุดทองขุดทอง
โดยเฉพาะขุดทองนะผมชอบมากครับ
โอเคเราได้สร้างมากองหนึ่งแล้วนะ
แม่นะ
ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ในโตสิบสี่อันครับคาดว่าน่าทำที่ขุดพอทุกคนนะ
มาตรงนี้ครับ
หวังว่าจะพอ
มาตรงนี้
เออ เนี่ยเรามีน้ำอ่ะทำปลูกข้าวแถวนี้ก็ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอบๆนี้เลย
ขุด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 
ขุดขุด
โอ้โหใช้มือขุด
อืมไม่มีเลย
ต้องช่วยกันเหรอ ช่วยกันสามคนใช้มือขุดหินอันเดียว
อ้าวได้ยินเสียงขุดขุดใครพัง
<laughs>
นี่นะปลูกข้าว
ใครไม่ได้ไปอุดทางขึ้น
บ้า
ไง
เอาบล็อกต่อขึ้นเลย
โอเคแล้วน่าจะพอละ
มีอยู่สองบล็อกอะขึ้นไปไงอะ
เนี่ย
ตรงนู้นมีพวกสิ่งมี
ปลูกข้าวปลูกข้าว
อะไร
ชีวิตนะ
สิ่งมีชีวิตนี่เขาเรียกว่าอะไรนะคุณเต้
ทำอะไร วันวันเดินเล่นอย่างเดียว
คือที่เรียกว่ารักนะ
เฮ้ย
โอ้โหผมนี่เงิบเลยครับ
<laughs>
ผมนี่ยืนขึ้นเลยอ่ะ
ผมนี่จะอ้วกเลยครับ
โอ้ยเกือบตกผิด
โอเคนะเดี๋ยวผมตัดสินใจไปทางนู้นแล้วกันฮะ มันอาจจะมีอะไรให้
ไม่ทำทางขึ้นถาวรเนี่ย
คุณเต้ระวังบล็อกยังไง
คุณเต้คะขอเม็ดข้าวหน่อยค่ะ
เนี่ยขุดขุดทำทางขึ้นก่อน
วางบล็อกเหรอคลิกขวา
ดีกว่าครับ
อ๋อคลิกขวา
อันนี้น้องน้องเบียร์ก็เป็น
ขยายขยายทางลงหน่อยอ่ะทำทางขึ้น
มือมือใหม่อ่ะ
ไม่เดิน
แต่
เอ่อ
เอื้อคลิกขวา
เออช่วยกันตีหน่อยสิ spider อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย โอ้โหแล้วของอย่างเยอะเลยนะ
อุ้ยลืม อ่ะ ลืม
อือหือดินเป็นกอง
แล้วตกนอกโลกโอ้โห
โอ้หายไปเลย
แหม
หายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลยยิ่งมีอย่างจำกัดนะ
โทษโทษ
อือหือ
โอ้ย
เอาคืนมาเลยนะ เดี๋ยวพาลงบ้างดีไหมเนี่ย
อันนี้ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งนะครับ
โอ้โห
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งเด็ดขาด
อุตส่าห์วางแผนไว้ดิบดีโอ้โหวิ่งมาตีทั้งนั้นนะ
ทางขึ้นถาวร
โอ้
เรื่อง
เอา
ยล่วง
ในครอบครัวผมจะ
ที่แคบไปอ่ะเดี๋ยวเอา
ตาม
ไม่ยุ่งครับ
หัวออกก่อน เอาหัวออกหัวออกแคบ
ได้
โอ้ยังไม่มีอยู่เอาแล้วตกไปทำไมอะครับ
อ้าว
เมื่อกี้กำลังวางดินแล้วร่วง
โอ้โห
หายไปไหนจะขุดหิน
แล้วใครขุดท็อตไปอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมขุดแต่
เกตอะขุดไปอะเอาท็อตขึ้นมาหน่อย
มาทางขึ้นถาวร
เกตเอาท็อตมาหน่อยเธอขุดไปอะ
หืม
ท็อตอะท็อตอะ
ได้ขึ้นได้สักที
ต้องใช้ท็อตนะครับเพราะว่าคลิปมันคลิปมันมืดแล้วมันมองไม่เห็นนะฮะขอท็อตอันนึงเลยครับ
ตกโลกไม่ใช่เหรอ
ครับผม
อ๋อเอามูกไหล
เอาอันหนึ่งไว้ทำแล้วคุณเต้เอาไปถือ
ไม่ฝนตก
ถือใช่ไหมเพราะถือแล้วมันจะนี่
มันจะนี่นี่นี่คือ
มันจะนี่
คือสว่างฮะ
นี่ นี่คือแบบว่าติดติดหนี้คนอื่นใช่ไหมฮะ
ชวาง มันชวาง
ใช่ครับแน่ ขอหน่อยครับโอ้โหไม่มีให้มีเลยเหรอ
โอ้ย ไม่มีอ่ะ
นี่ครับใต้ดิน
ใต้ดินนะผมมีหกอันนะคุณเต้
ผมนี่รู้สึกแค้นคุณมากนะลุงอาจต้องผมตกไป
ผมมีผมมีหกอันนะคุณเต้เอาป่ะ
เอาฮะเอามาหมดเลย
เอ้ยอย่าบังเขาสิ
อันนี้ฮะผมขอเดี๋ยวค่อยไปหาถิ่นฐานก่อนดีกว่า
เอ้า
เออเดี๋ยวต้องขุดทางอื่นหน่อยขุดขุดรอบๆหน่อยมันแคบ
อ้าว
คุณเต้ครับคุณเต้ผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำครับ
แต่ช่วงนี้รู้สึกกับพี่เกณฑ์เนี่ย
ครับ
ผมอยากรู้ว่าข้างบนนั้นมันมีอะไรครับคุณเต้
เลย
ตกไปแล้วแหละ
ไหนฮะ
ข้างบนนะฮะ
กระจก
กระจกไงครับ
ไม่ใช่กระจกครับไม้ครับผมอยากรู้ว่ามีอะไรอ่ะ
เออนั่นไงเราต้องการไม้ <laughs> ขุดมาเลยฮะ
ผมขุดไม้ครับ
โอ้โห
อย่าผลักตกเชียวนะผลักตกนี่รู้เลยอ่ะ
จะผลักยังไงอะ อยู่ซะสูงเลย
แล้วผมจะลงมาไงใครมีถังน้ำให้บ้างอ่ะ
โอ้ข้างบนเป็นไม้
ไม่มีครับ
โดดเลยครับ
ทำทำถังน้ำสิ
โดดอย่างเดียว
ถังน้ำเนี่ยนี่
ไม่ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยโดดลงน้ำเนี่ย
ใช้อีเตอร์เจาะลงมาดิ
โอ้ยฝนตกแล้วฮะ
เนี่ยโดดลงน้ำเนี่ย
จะทำทางให้
เฮ้ยเต้
ทำ
นะ
ข้างบนมีมีชุดเพชรครบชุดโอ้ยเสร็จกัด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 
เฮ้ยไหน
โอ้โหโอ้โห
ลงมาเดี๋ยวฆ่า
ชุดด้วย
โอ้โห
ลงมาเลย
มีขุดครบชุดอุ้ยสองชุดเลย
ลงมาเลยรอรับอยู่
<laughs>
โอ้โหเสร็จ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 กันหมดละ
ขอมั่ง
ลงมาเลยรอรับอยู่
<laughs> พวกเราสามคนเรารับอยู่
โอ้ ได้ได้ที่ขุดครบชุดมาสองชุดเลยอ่ะ
ใช้มั่ง
โอ้โหต่อไปเลยต้องขุดก่อน
โอ้โหเสร็จกัดเสร็จกัดเสร็จหมดเสร็จหมด
โอ้โหได้ยินชุดเซตต่อไปอย่างไวเลย
<laughs> ขอหน่อยอะมาอย่างไวเลย
โอเคครับหมดเสร็จเรียบร้อยเสร็จการเรียบร้อยฮะ แล้วการจะลงยังไงอ่ะ
นี่ฮะผมมาแล้ว
โดดลงมาไง โดดไปนอกโลกก็จบเลย
อ๋อ อ๋อข้างบนมีของเนี่ย
ในน้ำน้ำอยู่ไหนเอ้ยอย่าเพิ่งขุดเต้เดี๋ยวตก
ขอหน่อยฮะเอาแบ่งกันแล้วเราแบ่งกันสองคน
เอ้ยทุกการ
แล้วกล่องเอนเดอร์ไปไหน
ได้ครับคุณเต้
ตกมาเลยของร่วงเลยน่ะ
อ่าคุณเต้อยู่นี่ฮะ
โอ้นี่ไงไม้
นี่ครับ
มีกล่องเอนเดอร์
หนึ่ง
โอ้โหวิธีฮิวนี่เอาของใส่กล่องเอนเดอร์โดด
นี่ครับ
เย้
ตกโลกไปเลย
โอ้ยขอโทษขอโทษ
นี่ครับโอเคครับ
เอาของใส่กล่อง
โอ้โหโอ้
คุณเต้สดชื่น
เอนเดอร์
โหโอ้โห
นะฮะ
เดี๋ยวเราทำทางให้นะคะ
ดีมากฮะเวลาที่ปีนเลย
คุณเต้เราจะลงยังไงฮะ
อิ่มเลย
เราจะลงยังไงครับ
เราก็ต้อง ต้องปีนนะ
ผมรู้แล้วทำไมคุณเต้เราก็ตีบล็อกที่เราเอ้ย
อืมสะกิดทีนึงได้ไหม
เราก็ตีบล็อกที่เราต่อลงเลยฮะคุณเต้
ใช่แต่ตอนนี้ผมต้องการทุกอย่างข้างบนนะ
เว้ยนี่โหน่าสะกิดมาก หืมน่าสะกิดจริงๆคนนี้
ทุกคนนะผมมีของให้ทุกคนนะ
สะกิด
<laughs> ง่ายเชเปอร์
สะกิดทีเดียวนี่หืม
เชเปอร์
ไม่ต้องน้อยใจเลยทุกคน อายูจังฮะเขามีของ
อืม
เดี๋ยวเราทำทางให้นะ
ให้ครับ นี่ครับ
เพราะผมถ้าเราตกทีนึงร้องเลยนะ
น่าสะกิดมากอะคนหน้า
เอ้ยร่วง
ตกทีที่แบบว่าชุดเพชรคงแบบมีคนรอเก็บอยู่เลยฮะ
เก็บได้เลย
ไม่ไง
ตกโลก
เราใช้ของต่อ
เดี๋ยวฮะ ขอหน่วยทำอาหารเนี่ยโอ้โหทำไมรู้สึกว่าทางมัน
นี่ไงทำทางให้แล้วเนี่ย
ทางมันเสียวเลยอะ
hardcore ดี
เฮ้ย
ชอบ
แล้วจะทำแบบ
อย่าผลักตกนะชุดเพชรนะอย่าผลักตกนะ
เราตาม
อ้ายอย่าตกอันนี้ใครเนี่ย
แต่ทำทางสองทางก่อน
นิพพอน
นิพอนนิพอน
อย่าผลักตกนะ
ว้ายโอ้ยอย่าเละงั้น
ตก
โห
เย่
นี้
ขึ้น
เฮ้ย
เอ้
โอ้
สูงเลยอะ
ยพี่เบียร์ ระวังมันระเบิดของพังนะ
เบียร์กดกดชี้ป่ะมันมันจะไม่ตกไปเบียร์ถ้าเกิดไม่
นี่นี่นี่
creeper ให้ให้
ไม่ไม่มี
เอาเอา
creeper
ใครตนอ่ะ
ของไป
ระเบิดเลยปะ
เอาของไปเอาของไปเอาของไป
กดชิปจะไม่ตกเหรอ
จะปีชีพแล้ว
เออกดชิปจะไม่ตก
ใช่
เฮ้ยขุดขุดบล็อกเดียวให้มันระเบิดอ่ะไม่ตายหรอก
เนี่ย
อ๋อ
กดกดชิปก็เดินเงี้ยมันจะไม่ตก
ขุดไปบล็อกเดียวอ่ะ
โอ้ยเสียว
แล้วก็กดขวา
อ่าผมอุ้ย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 เสียงอะไรอุ้ย
เออบึ้ม
อุ้ม
ตุ้ม
กระจกแตก
เละเละ
ตุ้ม
โอ้ย
ใส่ ใส่
ไม่พี่ไม่มีอาวุธอ่ะ
ตายไหมเอา ได้
อุ้ย
อะ
กระดูกแล้วไปปลูก
ตาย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 
อะไร
ต้นไม้
ตาย
อุ้ย
อย่าอย่าอย่า
วิ่งเข้ามากับดักเลยอ่ะ
ได้กระดูกแล้วไปปลูกต้นไม้
รู้สึกมีหิน Ender อยู่
เออ
กลับเถอะครับ
เมื่อกี้ใครได้ธนูอ่ะเห็นธนูหล่นเมื่อกี้
ผมรู้สึก โอ้ทางสองอันนี้เขารู้สึกปลอดภัยหน่อย
ได้ลูกขนู มาสองทางสบาย
ผมทำเนี่ยสองทาง
เดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวทำขอบหน่อยดีกว่า
ทุกอย่างมีความจำเป็น
ตอนนี้ต้องต้องการอาหารครับ
ก็จำเป็นนะครับอย่าอย่าตีเล่น
ต้องการอาหารนะเอาฟักทองมาฟักทองมา
อะไร
เรามาทำพายกินดีกว่า
ไม่ต้องฟาร์มครับแต่ที่นี่เราเราใช้ที่นี่ในการฟาร์มแล้วกันโอเคป่ะ
ครับโอเคครับ
โอเค
ที่ฟองน้ำ
อันนี้เราทำภารกิจอะไรกันก่อนเนี่ย
ฟองน้ำนี่แบบที่ผู้หญิงชอบใส่ปะ ใส่ละ
<laughs>
เนี่ยจำเป็น
โอ้ยนี่มันเล็กไป ต้องใส่ใหญ่
โอ้โห
เอาไปที่วางเกตอะ
โอเคฮะ
หาผู้เชี่ยวชาญเลย
ดูเรื่องเลย
รู้สึกปลอดภัยกว่าเดิมนะทาง
ผมต้องการ ผมต้องการโต๊ะค้ามาคุณเต้ผมจะค้าของให้ทุกคนนะชุดเพชรนะ
เอาก็มีไง
แล้วต่อ
Yes
นี่ไงครับโต๊ะอยู่นี่ฮะ
ต้องไปต่อสูงนะ แยกกันต่อ
ไหนโต๊ะ
เนี่ยครับรออยู่บนหัวผมเนี่ย
ทุกคนนะ ต่อต่อแถวมารับของครับทุกคนผมมีของ
ไป
นี่
สมนาคุณให้ครับ
ต่อแถว
เหมือนแบบเป็นเจ้าหน้าที่แจกของอ่ะ ความรู้สึก
เฮ้ยกัดมีเหล็กมั้งปะ
มีครับมีสี่สิบเอ็ดอันแบบที่ยังไม่ได้เผาอ่ะ
ชินเทเวนเลยเหรอ
อ๋อ
อืมสี่สิบเอ็ดอัน
ทำที่เผาก่อนเลย
ไม่มีครับ
เอาผงกระดูกใส่ใส่นี่เลยไหมใส่ฟักทอง
เออก็ทำสิครับ
ต้นไม้
เลยไหม
เออก็ได้นะ
ต้นไม้
เออ
ต้นไม้ดีกว่าไหม
ต้นไม้เหรอ
เออของกินไว้
เออทุกคนครับ
เอาที่หัวแมงมุม
ที่หลัง
ผมผมมีอะไรจะบอกครับมันพอให้สองชุดนะครับ
ของกินนี่โดดโดดตกโลก
เพชรอะ
ส่งมาให้หน่วยปีชีพ
เอาไม่กิน
เออ
<laughs>
หน่วยพีชีพต้องไม่ใส่ดีครับ
อ่าต้นไม้
ใส่ดิ
อ่ะเอาไปครับ
เย่
นี่
หมวกก็พอ
เอามีใครได้กระดูกมาเหรอ
เมื่อกี้มันมี
นะครับ
เมื่อกี้
นิ
skeleton
ตี
พร
อยู่บนเกาะนู่น
skeleton ไง
แล้วก็อาเชโปมาไว้ใส่เชโป
แล้ว แล้วไม่ใส่ตรงเนี้ย
ใส่กางเกงตัวนึง
อ่ะโอเค
อืม
ได้กี่ชุดอ่ะ
พอให้สองชุดไม่มีชุดครับ อันเดี๋ยวผมทำ
นี่ไงลง
เนี่ย
อันเดี๋ยวผมทำดาบเพชรให้แล้วกันดาบเพชรพออยู่สองอันอ่ะ
เราว่าเราพวกชุดไม่ค่อยจำเป็นนะอุปกรณ์สำคัญกว่า
เออ เอาอาหารก่อนไหม
เออตอนนี้ขาดอาหารมากเลยอ่ะ
ไม่มีชุดนี่ตายไว
โอ้ยแต่เออ
โอ้อาหารช่างแม่งเหอะแต่แต่ตายให้ทั้งหมดเดี๋ยวก็รีเอง
ไปเกาะอื่นอ่ะ
โอ้โห
ไปดูเกาะนู้นไหม
โหดร้าย
เออทางคิดดีเนาะ
เอ้ยเอ้ยนิปปอนนิปปอน
หึ
มานี่เกาะนี้มันมีของอีกแน่เลยข้างบนอ่ะเหมือนเกาะเนี้ยข้างบน
โอ้ยกดผิด
เออใช่ใช่
ต้องมีของแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเทโปการนิ
โอ้โห
โอ
ปอน
เร็วเร็วเรา
้
มาเอาของไปก่อนครับนิปอนมาเอาของไปก่อน
เราเราต้องรีบ เราต้องรีบ
รีบเลยอ่ะโอ้อะไร
เร็ว
ต่อบล็อกเลยต่อบล็อกเลย
เนี่ย
เชโปมาวันนี้พี่ก่อนเชโปนิปอนมานี่พี่ก่อน
ไม่มีต้นเลยอ่ะ มีตกอะไรเนี่ยตกน้
ปลูกต้นไม้เยอะ
ำไม่มีต้นไม้เลยอะต้นอ่อนมัน
ๆนี่ไงเขามีเขามีไม้
ข้างบนมีอะไรไหมอ่ะ
ยัง
มีกล่อง
อยู่อ่ะ
ไม่เจอไม่เจอ
ต้องรีบ
ไม่มีไม่มี
คน
กดเลยก็
ไม่มีอันนี้ไม่มีดูดิมันเล็กมันเล็กขนาดนั้นอ่ะจะมีอะไรอะแค่บล็อกเดียวเอง
ไม่มีเหรอ อาจจะมีก็ได้
ตัดให้หมดเลยเหรอพี่เต้
เออ
อืมหาเราที่จะหาต้นไงหาต้นมาปลูกต่อ
ไม่มีเหรอมีแมงมุมอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่มีไม่มี มีแมงมุมข้างบนตัวเดียวเองแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกันนะ
เพราะมันเล็กอ่ะตรงตรงนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ โธ่เอาเอาไม้ลงมาก็ได้
โอ้เมลอนเฮ้ยเรามีเมลอนด้วย
เออ
ฟาร์มเมลอน
มาเอาไม้ก็ได้นี่หว่า
<laughs> แล้วตรงทรายตรงนั้นมีอะไรอ่ะกระบองเพชรอ่ะ
ไหนกระบองเพชรตรงนู้นมี
ก็มีกระบองเพชร
ด่วน
เหมือนมีกล่องเลยอ่ะ
เฮ้ยตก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 เกือบเกือบ
ตรงนี้ตรงฟาร์มระวังตกกันนะ
ตกไปให้หมดเลย
อย่าเหยียบนะฮะ
อืม
เดี๋ยวก่อน
กระบองเพชรไม่ไม่มีอะไรเลยเฉโป
ไปดูตรงนรกไหมอ่ะมี
เอ้ย
เอาเลย
glowstone ด้วยอ่ะ
นรกมีนั่นเว้ยมีมีกรงพิกซอมบี้เลยปะล่ะ
มี glowstone อ่ะไปเอา glowstone
เออ
เออ
ไปดิไปขุดให้
ต่อเลยเหรอ
ต่อบล็อกเลย
อุ้ยชิบหายตก
ขุดให้
บล็อกไม่พอเดี๋ยวดูก่อน
ตรงนี้ตรงฟาร์มนะอย่าเพิ่งเข้านะ
เอาบล็อกมาเฉยเลย
ไม่มีกิจจำเป็นอย่าเข้านะ
อย่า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 ตะกิดโดนเด็ดขาดนะชุดเพชรทั้งชุดเลยนะ
ไปไหนกันนะ
โอ้ย
แมวแมวยังสะกิดนะแมว แมวจ้อง
อย่านะอย่าแม้แต่จะคิด
แมวแมวนี่น่าสะกิดจริงๆเลยใช้ดาบสะกิด
โอ้แล้วตรงนู้นไปกันแล้วเหรอ
แล้วจะต่อลงยังไงอะ
ทำอะไรพี่เก
โดดลงไปเลย
นะนี่ครับของ
โดดลงตายป่ะ
ไม่ตายหรอกรู้สึก
ต่อลงโกสโตแล้วกันนะน่าน่าจะ
ไม่งี้ป้นระวังแมงมุมข้างๆอ่ะ
เห็นแล้ว
อะไรโอ้โหดูอย่างไวเลย
โอเคกระโดดลง
เขารีบเขา
นี่
เออ
รีบ
นะตีตีตีพี่ซอมบี้เอาอาหารน่ะ
ฮะ
ตี glowstone แป๊บ
อุ้ย
เอา glowstone มาทำฟาร์ม
อืม
เฮ้ย
อืม
อืม
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เอาแมวแมวแมวเก็บชุดกับหมวกไป
ไอ้นั่นทำอะไรได้อะ
ข้างหลัง
ทำไมอ่านทิ้งหมดเลยเหรอ
ฟองน้ำทำอะไรได้อะ
เจ้าเบ้
ฟองน้ำทำอะไรได้
ฟองน้ำดูดน้
ฟองน้ำทำให้น้ำหาย
ไม่ไม่ไม่มันมัน
ลงไปใส่
เฮ้ยมืด อ้าวแล้วขึ้นยังไงวะเนี่ย
ำฟองน้ำไว้ดูดน้ำ
อืม
ยิงให้
เนี่ยเรามีมันมีกล่องไอ้นี่วางให้อ่ะ
มันไม่เจอมันปุ๊บอะไร
กล่อง Enderman อ่ะวางของได้นะ
ผมอยากได้เหล็กอะครับเหล็กที่ไม่ได้เผากัดเอามาเผาดิ
กันอยู่นรกอ่ะ
อ่ะกลับไปนรกแล้วเหรอไป
ไหนอะ
นรกในขวด
ยังไงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยข้าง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 ๆนรกขวดอะ
นรก นรกขวด
โอ้ชิตก
นรกขวด
นรกอ่ะขวดนรกอ่ะ
ขวดนรก
อุ้ย
ขวดนรก
<laughs>
ขวดนรกอ่ะไป
ได้
ตรง
ไปหัว
อ๋อ
อาหารปะ
โตน
ไหนอะ
ได้อาหารไหมเนื้อซอมบี้
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
ขวดนี้ปะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ไม่ตีพี่ซอมบี้เหรอ
ตีตีตี
แล้วลงไปยังไงอ่ะ
มันเกิดเรื่อยๆไหม
ไม่แล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะ
เกิดเรื่อยๆเกิดเรื่อยๆ
ไปทำทางลงก่อน
โอ้โห
เออทำทางลงหน่อย
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำเทลงไปเหรอ
อุ้ยอุ้ยเกือบตก
ผมมาเอาเหล็กอะครับ
โอ้ยเกือบตกใน
ลงมาทีครับคุณเต้
โดดลงไปเลย
โอ้ย
ไม่ตายสูงปะเนี่ย
เนี่ยระหว่างลงระหว่างขึ้นเนี่ยถ้าซอมบี้สะกิดทีเดียวโหไปเลยอะ
<laughs>
เนี่ยทางเนี้ย
อย่าตี Nether brick ให้เอาเอาบล็อก
เดี๋ยวนะเสียวเหลือเกิน
ทางขึ้นทางลงไปทางนี้เลยนะเนี่ยขอบขอบเนี่ย
เออ
โอ้โห
โอเค
ไอ้บีซอมบี้ไม่ค่อย drop เนื้อเลยอะ
เฮ้ยได้ทองไงเอาทองอ่ะ
ผมทำทางขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ
ไหนอะทางขึ้น
ใต้นี้มีอะไรไหม
นี่อ่ะ
แล้วทางขึ้นจากตรงนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายจับไปช้างด้วย
นี่นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่าเฮ้ยตอนนี้
โหมีเนื้อซอมบี้กินเลยกินเนื้อซอมบี้ก่อนเลย
เอ้า เอ็นชาได้ไงอ่ะครับ
ไม่ไม่ไม่ซอมบี้
ตัดต้นไม้ก่อน
ถ้าซอมบี้ซอมบี้ถือ
ถือดาบเป็นช้า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเว้ย
ครับครับครับ
ขุดกรงไปเลยไหมหรือว่าจะเอาเก็บเวล
เอาไว้เก็บอันนี้ด้วยเอามีอาหารมีทองด้วยไง
เออ
เออมีภารกิจอยู่อ่ะ
อืม
soul sand เอาไปไหมแต่ว่าขูด Nether ไม่มีอ่ะ
เว้ยเดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่กั้นก่อน
เก็บไว้
กั้น
เฮ้ย
ก่อน
ทางลง
เฮียโประวังนะอย่าขุดข้างล่างนะมีลาวา
ตกใจเห็นเป็นหัว
มีเสีย
เดี๋ยวหาของไว้ก่อนนะ
ผมมาเอามาเอาเหล็กอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย
โอ้ อุดลาวาไว้ก่อน
อ้าว ตก
อ้าวหายอ้าว
ผมมาเอาเหล็กครับผม
ไหนครับ คุณเต้ไหน
อยู่ห่างกัน
เอาเอาเพชรกลับไปด้วย
วิได้แอปเปิ้ล
โอ้ยเสียว
โอ้
เสียวอะเสียวมาตีมากอะ โอ้โห
เตง
ตัวแตก
น้องเบียร์ตัวแตกครับ
น้องเบียร์ตัวแตก
แม่งตีแรง
อ้าวมาตอนไหน
<laughs>
เรามีแอปเปิ้ลลูกหนึ่งด้วย
มาเร็วเค็มเร็ว
มาเร็วเค็มเร็วไปเร็วครับ ว่ากลับก่อนดีกว่าจะตายว่ะที่บ้านมีอาหารป่ะไม่มี
มีแอปเปิ้ลลูกหนึ่งอะเอาปะ
ไม่มี
น้ำตาจะไหล
โอ้โห
วิ่งกลับไปนี่หลอดอาหารรถกี่ดวงรถกี่หลอดนะ
เนี่ยการ์ด
เออ
ไปเอาแอปเปิลเพิ่มสองหลอด
การ์ดเอาของใส่กล่อง Enderman ด
ขอนี่หน่อยดิขอที่วางหน่อยี
โอ้ยตีแรงกี่โอ้โห
หูตัวแตกหนึ่งนะ
เฮ้ยจะตาย
เอาของใส่กล่อง Enderman ดีมันอยู่นะ
เตะลงมาเตะลงมาเตะลงมา
อืมขอของเชฟโปก่อนขอพวกหินไอ้พวกนี้มาก่อนเออโอเค
อืม
เดี๋ยวขุดให้ ใครอยากได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เลย
แมวได้ชุดเพชรแล้วนี่เบะอะเบะ
พี่ไม่เอาหรอกเดี๋ยวตายโลก
เดี๋ยวพอเนื้อซอมบี้ฝากมีเยอะแล้วกันโอเคป่ะ
ทางไหนทางลงวะ
ทางลงจะมีดิน อึ๊บ
โอ
โอ
ตา
้
เคนะทางขึ้น
มตามพี่เต้หมดแล้วเชโป
อ้าวโดนปล้น
ไปแล้ว
เดี๋ยวหนึ่ง หัวหัวหัวพิกซอมบี้เอาโยนออกโลกดีกว่า
เอาไปต่อบล็อก
เราไปต่อบล็อกได้เลย
เออ เก็บไว้เก็บไว้ทำประโยชน์ได้
โอ้ยของนี่ยังเยอะเลย
เดี๋ยวภารกิจต่อไปเราทำที่ enchant ของดีกว่า
นะคะ
โอ้ยผมเล่นจนลืมผมลืมจับเวลาเลยไม่ได้จับเวลา
ทำให้อยู่รอดก่อนเถอะ
เอ็นเมื่อกี้ใครปลูกฟักทองเหรอ
อ๋อตรงนี้มีเวลาเนี่ย
คอเลียสมานี่ดีกว่าขึ้นไปข้างบนดีกว่าเดี๋ยวโดนลูกหลง
เออขอเล่นกลับดีกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนลูกหลงนะ
โดนพี่ซอมบี้ตีตาย
เออลืมถามไปปลูกฟักทองแล้ว
ว่าอยู่เยอะอยู่ใกล้กันนี้มีโอกาสตายง่ายมาก
มีน้ำตาลแล้วแต่แต่ไม่มีไข่แล้วทำพายไง
อืมทำไม่ได้อ่ะ
ทำไม่ได้เออ
ต้องไปเอาไก่ไงตรงนู้นมีไก่อยู่
เออ
แล้วจะลากกลับยังไงอ่ะ
อืม วัวมีไก่เอาต่อบล็อกไป
มันไม่ต้องลาก
แล้วต้องทำข้าวก่อนไงทำ
ลากกลับ
หา
ได้
เมล็ดแล้วก็ลากไป
ไม่แล้วเกิด
ข้าว
แล้วแล้วเกิดมันเดินมันเดินตกโลกไกลอ่ะ
เอาเม็ดข้าวดีไก่อ่ะ
แล้วก็ทำทางให้มันดีๆดิ
ก็ทำทางให้มันไม่ตก
เออ
<laughs> แก้ปัญหา
อันนี้เชโปนี่ชุดเราอะครับ
เชโปดับเชโปอยู่กับพี่อ่ะมีอยู่สามอันเลยในตัวพี่อ่ะไม่รู้ดับใครนะ
เฮ้ยชุดที่มีมันคงกระพันไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อ๋อ ในหัวในหัวมันเต็มโอ้ยต้นไม้โตอีกแล้ว
เดี๋ยวเราปลูกข้าวให้นะ
และบ้านเรามันจะมืดมืดนะ
ไม่ม
ขอไปีล่าง
ไม่มีถ่านอ่ะ
ที่กัดมีมีทอสอยู่สามสิบอันเอ๊ะ
นี่ข้างล่างสว่างอะ
ที่บ้านไอ้โกตัสมีน่ะมีถ่านอยู่สามสิบอันอ่ะ
เหรอ ก้าวถ่านใส่ดิ
บ้านเราต้องสว่างสว่างไว้นะ
ครับ skeleton ไม่เกิดเลยเหรอจะได้เอากระดูก ตรงนู้นหมู่หมู่บ้าน
ขโมย
เอ็น พี ซี เลยอ่ะมีแสงสว่างด้วยอ่ะมีอะไรอ่ะ
เออหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะไปปะ
อันนี้เยอะจัง
ไปไหมอะไปไป เอาบล็อกเลย
พูดถึงเราไปอยู่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไม่ดีวะหรอ
อืมหรือว่า เอ็น พี ซี ดีกว่านั่นน่ะน่าจะมีพวก
มีให้ทุกอย่างเลยอ่ะเออมีผัก
พืชด้วยอ่ะพืชผัก
อืม
ให้อ่ะรู้สึก
เนาะ
อืมนู่นอ่ะข้างบนเลย
แต่นั้นก็ย้ายถิ่นฐานกันไป
นี่นี่
เอาเอากิ่งไม้ไปปะเอาไปปลูก
แมวอ่ะแมวตกโลกไปได้นะเอาเก็บของใส่กล่องไอ้นี่ก็โดดลงไปเราจะได้อิ่ม
เออของเอเดอร์ไว้
เออ พี่ก็ใกล้จะตายแล้ว
<laughs>
ตกไว้ได้แล้วดูเลือดเห็นเลือดสามตั้งนานแล้ว
เนี่ย
<laughs> เอาของย้ายไหมอะรอก่อน
อุ้ย
เออเดี๋ยวจะย้ายของ
อีเวนเดอร์มันอยู่แค่ตรงนี้อะ
นี่ไงแต่ไม่รู้ว่าตรงอื่นจะมีหรือเปล่านะ
ไม่น่ามี
โลกนั้นอะไรอะ
อีเวนเดอร์คราฟได้ไหมหรอ
โอ้ยโลกเห็ดวัว เฮ้ยจะไปถ้าเกิดเราเจอเห็ดวัวแล้วก็เอา
ผิด
เออเราใช้ถ้วย
ไอ้นั่น
เออเราทำซุปเห็ดอ่ะเออใช้ถ้วยตักอ่ะ
ตักอาหารดีกว่า มันมีวัวเหรอเห็นมีแต่เห็ดอ่ะ
ตรงนู้นอ่ะตรงนู้นมีวัวเห็ดอ่ะ
มีโมเห็ดอยู่อ่ะ
เออเอาต้องปลูกไม้อ่ะ
โหถ้าใครตีนะโห
อันนั้นหมู
ไอตีนี่โอ้โหเครื่องมากอ่ะ
วัวเห็ด ถ้าใครตีนะ
เอ่อมี creeper
มีวัวเห็ดตัวเดียวอยู่ได้กันหมดทุกคนอ่ะ
นี่ไงเต็ง
อยู่รอดอ่ะ
เราจะเอาเม็ดข้าวย้ายไปปะ เนี่ยเนี่ย
โอ้ฝั่งนี้มีน้ำนะ
เดี๋ยวฮิวก่อน
เอาไหนนะ
เอาถังน้ำตักน้ำไปด้วยไหมเนี่ย
โดดลงโลกฮิว
ตักไปด้วยก็ได้
ไม่ให้เก็บเมล็ดไปเลยปะ
ตอนอาหารรถ
โอ้คุณเต้ฮะตอนนี้ผมขนลุกมากเลยฮะ
แม่ปวดขี้อะฮะ
ใช่ครับ ขอตัวไปขี้กันครับ
<laughs> โอเคงั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราขอจบ part เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ
ค่ะไปแล้วนะคะวันนี้ขอจบ
ครับ
part เท่านี้นะคะ
โอเคนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อดเกือบ
หากคุณชื่นชอบผลงานของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามผลงานใหม่ๆของพวกเรา และอย่าลืมกดแชร์ผลงานนี้ให้กับคนอื่นได้รับรู้ ขอบคุณมากๆจ้า